มันแตะหลังสวัสดีค่ะ วิ่งหนีเร็วนี่มันจะตุ๋ยฉันโอ้โหอะไรวะเนี่ยนะครับมาเฮ้าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โหฉันอยู่ที่ไหนวะเนี่ยโอ้โหฉันรู้สึกโอ้ย เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในเกมแอบฆ่าพระราชานะครับนะใน EP ที่2นะครับนะหรือว่าภาค2ก็ได้ ซึ่งก็บอกแล้วนะครับว่าคราวนี้เราเป็นเด็กหัวเกรียนนะครับนะที่มีแผนจะฆ่าพระราชาพระราชาก็บอกโอ้ไอเด็กนี่มันมีพิรุธนั่นดิเอาละฉันจะเอาค้อนฟาดหัวแกนะกันไอ้พระราชาโง่ แกเสร็จฉัน โดนจับโอ้ไปจับมันไส้ทหาร โยนเข้าสังเตซะแม่งเอ้ย เอาละฮะกูออกมาจากคุกแล้วผ่านมา5 ปีโหหวังว่า5 ปี แกมันจะไม่มีพิรุธใช่ไหม ผมไม่มีพิรุธหรอกครับโอเคเอาละ จังหวะนี้แหละทุบหัวแม่มเลยทุบหัวแม่มเลย จะจังนี่เนี่ยโอ้โหบ้าโง่ยหัวแตกโอ้เสร็จฉันไอ้พระราชาโง่นี่ฉันเป็นพระราชาแล้ว เอาต่อมาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยหญิงสาวนะครับนะเฮ้ยเดี๋ยวนี่อะไรจะมาเสิร์ฟน้ำหรือว่าจะเอากามาตีหัวผมนะครับนะ เอาละต่อมาใจนี่ฉันว่ามันเป็นใจเกเรที่ปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะเอาละมันเหมือนจะแตะหลังฉันอุ้ยมันแตะหลังสวัสดีค่ะ วิ่งหนีเร็วนี่มันจะตุ๋ยฉันโอ้โหอะไรวะเนี่ยนะครับมา เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โหฉันอยู่ที่ไหนวะเนี่ยโอ้โหฉันรู้สึกโอ้ย ไม่ได้ไอ้พวกใจเกเรแต่งหญิง มันตุ๋ยฉันช่วยด้วย game over อ้าวจบเลยนะครับนะโดนผู้หญิงนะครับนะโอ้โหโดนแก๊งใจเกเรตุ๊ดซี่นะครับนะ ลุมตุ๋ยนะครับไม่น่าไปให้มันแตะหลังเลย ให้เอาละเอาใหม่นะครับนะคราวนี้ผมจะฟาดพระราชาแบบเน้นๆเลยเน้นๆเน้นๆอาจจะโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่จะไม่ทันโหตะกี้อะไรวะไม่มีอะไรครับเจ้านายผมแค่จะยกค้อนใส่หัวเจ้านายแล้วก็ทุบแบบนั้นอาเจ้าฉันเห็นแล้วเว้ยโอ้จับมันเข้าสังเตซะโอ้ขังคุกลืมไปเลย เรียบร้อยออกมาแล้วนะครับนะ5 ปีผ่านไปฉันก็ยังจะทุบแกอยู่เหมือนเดิมอุดมการณ์ไม่เคยเปลี่ยนทุบหัวพระราชาให้หัวเหม่งไปเลยนี่แน่โอ้โหโอ้ยกูโดนอีกแล้ว เอาชุดแกมานี่มาเอาล่ะต่อมาโอ้โหไม่นะหญิงสาวปลอมตัวใจเกเรรู้สึกจะเป็นคนดีแต่ไม่เป็นคนดีหรอกนี่ฉันรู้แล้วว่าแกจะเป็นคนยังไงนะครับนะจะจับฉันไปทรมานใจเกเรใช่ไหมล่ะนะครับนะเรียบร้อยตุซี่โดนทิ้งนะครับเอาล่ะต่อมาหุ้ยพ่อมดสวัสดีครับท่านผมจะใช้เวทมนต์ที่แรงที่สุดสำหรับท่านนี่เสกให้ท่านเป็นกบฮ่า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 อ้าว ซวยเลยนะครับ game over นะฮะสกอร์ด้วยคราวนี้มีสกอร์ด้วยนะครับนะเกมของ Y8 นะลืมบอกนะครับใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะฮะถ้าผมลืมใส่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนะเตือนผมด้วยเอาล่ะต่อมานะครับนะหญิงสาวที่จะเสิร์ฟน้ำให้กับเรานะผมว่าเขาเป็นคนดีนะจะโอ๊ยโอ้โหคนดีเตี่ยมึงดิโอ้โหฟาดหัวกูแตกเลย เสร็จฉันจะเป็นราชินีที่สวยงามที่สุดนะครับนะโอ้โห ทำไมคนในวังมันไม่เอะสงใจเลยมันไม่มีเอะใจหรือไงว่าแบบว่าพระราชาแบบเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนคนไปอยู่ดีก็แบบว่า ตายไปแล้วไอ้คนที่โดนตีก็กลายเป็นพระราชาหรือว่าราชินีแทนอย่างเงี้ยมันไม่สงสัยกันเลยไงว่าพวกประชาชนนะครับนะโอเคมันเปลี่ยนตำแหน่งโดยการฆ่ากันเนี่ยแหละมันแปลกมากนะครับนะเอาละนี่ยายเจนี่บังอาจเอาแก้วฟาดหัวฉันอย่างนั้นเหรอฮะเฮ้ยนี่ไปของฉันซะยายเจ๊โง่ อ่ะเอาละมาอีกแล้วโอ้ท่านครับท่านอะไรเรานี่โอ้ท่านรู้ได้ไงเนี่ยฮะฉันรู้แล้วนะแกโผล่มาแล้ว2 ครั้งเนี่ยไอ้บ้าโอ้ท่านรู้ได้ไง เอาละต่อมาเอายายตุ๊ดซี่อีกแล้วยายตุ๊ดซี่ยายตุ๊ดซี่
โอ้ยายตุ๊ดซี่ก็มีหัวใจจะแตะหลังแล้วนะ
นี่แตะหนังอะไรเราโอ้ยายตุ๊ดซี่รู้ได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยแกตุยฉันแล้วในรอบนึงไงปะโถเอ้ยนะครับมา ฉันจะไม่ปล่อยแกอีกแล้วเอาอีกแล้วพ่อมดอีกแล้วพ่อมดอีกแล้วอะไรพ่อมดอะไร
อะไรโอ้ผมไม่ได้ทำเลยนะครับ
ฉันจะฆ่าแกฆ่าอะไรเรานี่ทหารจับมันซะนะครับมาโอ้โหทหารตัวเบ้อเริ่มเลยนะฮะเฮ้ยต่อมานะครับโอ้ยตัวใหม่
สวัสดีครับวันนี้ผมจะเล่นดนตรีให้ฟังนะ
จับนี่ฟังอะไรเรานี่ฟาด
หัวแม่มเลยฮ่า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 นี่ฉันจะเป็นพระราชา สุดเก๋ไก๋แล้วก็สามารถเล่นดนตรีได้ด้วยเฮ้อโชคดีนะไอเด็กโง่
โชคดีอย่างนั้นเหรออันนั้นมันน้องกูเว้ยเอาละอันนี้แหละฉันจะฟาดหัวแก ตายซะดีแน่
โอ้ยอะไรฟาดหัวฉันเนี่ย
โอ้ฉันยังไงล่ะนี่ตัวจริง ส่วนตัวนั้นน่ะมันน้องฉันนะครับมาต่อมามาอีกแล้วพ่อมดมาอีกแล้วทำไมมีแต่ตัวซ้ำๆวะนะครับนะ เอามองไป นะครับนะโอ้โห โครงกระดูกเพียบเลยนะครับนะใต้คุกนะครับต่อมาเจดี้อีกแล้วเจดี้บอก เอาน้ำหน่อยไหมครับท่านน้ำอะไรเล่านี่มองหน้าไปเลยนะครับนะฉันรู้แล้วว่าเธอจะทำอะไรแผนการชั่วร้ายของเธอนะ เอาล่ะในระหว่างนี้ผมจะรีเวลาไปเรื่อยๆนะครับนะเราก็จะผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับนะอะไรไอ้นี่มันทำอะไร
ผมไม่ได้ทำอะไรนะครับผมจะเล่นดนตรีเนื้อดังเดอเนื้อดังเดอเนื้อดังเดอ
อะไรของมึงนะครับนะไปลงนรกซะลงคุกเดี๋ยวพูดผิดลงนรกอะไรนี่ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะรีอุ้ยอันนี้ตัวอะไรตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรอ่ะ
โอ้ผมคือป๊อบครับผมคือบาทหลวงอ้าวสวัสดีครับท่านนี่ผมจะให้ พรให้ท่านนั้นไม่มีวันแก่นะครับนะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย พรไม่มีวันแก่เหรอ
โอ้พรไม่มีวันแก่ไม่มีจริงหรอกครับท่าน
ไม่มีจริงอะไรเรากูเชื่อไว้ตะกี้เขาเป็นคนดีฉันไม่ได้เขาไม่ทำอะไรฉันเลยนะครับนะนี่โยนเลยไอ้พ่อมดนี่โกงนะครับนะตะกี้ดูแล้วนะครับในบาทหลวงนี้น่าจะทำให้ผมมีชีวิตอายุยืนนานนะครับเพราะว่ามันไม่มีลดเลยอ่ะนะครับนะผมไม่มีแก่เลยอ่ะผมไม่มีแบบ เลขแก่เลยนะครับนะแบบเอ้ยไม่ใช่แบบขีดแห่งชีวิตเลยนะครับนะ ดูดิผมเล่นผ่านมาเยอะแล้วด้วยเนี่ยผมยังไม่มีขีดแห่งชีวิตเลยอ่ะนะครับสงสัยไอ้โป๊ปตะกี้มันทำให้ผมเป็นอมตะนะครับนะ ผ่านมาหลายคนแล้วเนี่ยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่างเนี่ย ผมโยนเข้าคุกหลายคนแล้วผมยังไม่แก่เลยอ่ะตอนเนี้ย เฮ้ยราชินี ราชินี ราชินี คุณคอยค่ะคุณคอยสวัสดีค่ะนี่ขอจุ๊บหน่อยค่ะโอ้โหผมก็เขินสิครับคุณผู้หญิงโอ้โหสุดยอดโอ้โห มีแฟนน่ารักอย่างนี้สุดยอดจริงๆนะครับต่อมายายเจ๊เติมน้ำอีกแล้วยายเจ๊เติมน้ำอีกแล้วฉันรู้นะว่าเธอจะทำอะไรฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเราฉันมองเห็นนะเว้ยอย่าให้ฉันจับแกได้นะไอ้เจดี้มันจะดีไงจับได้แล้วเฮ้ยรู้ได้ไงคะเนี่ย ที่จริงมันต้องมีประตูทางออกไม่ใช่หรอคือแบบว่าตอนนี้ผมเป็นชีวิตอมตะแล้วนะผมจะลองให้ไอ้พ่อมดนี่เสกให้ผมเป็นกบดูดิเอาเป็นกบแล้ว ดูดิเป็นไง game over คืออะไรอ่ะเกมนี้วัดจากอะไรอ่ะผมมีแก่ไหมเหมือนไอ้ภาคแรกเปล่าเหมือนไหมนะครับที่จริงอันนี้ไม่เชิงภาคแรกภาค2หรอกนะครับนะอันนี้มันเป็นเกมเหมือนแบบทำเลียนแบบอ่ะ เอาล่ะท่านผู้ชมเรามาเริ่มกันใหม่นะครับนะคราวนี้ผมจะไม่ยอมให้ใครบาทหลวงคนดีๆที่ทำให้เราชีวิตมีอมตะหรือว่าใครก็ช่างนะครับนะมาลดขีดเลือดผมเด็ดขาดนะครับนะผมจะปล่อยไหลไปเรื่อยๆแล้วคราวนี้นะครับนะดูยายเจดี้บอกฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะนี่ฉันเต้นระบำชาวเกาะระบำชาวเกาะระบำชาวเกาะอุ้ยเอาละ จังหวะนี้แหละเสร็จฉันแน่นี่เสร็จอะไรเล่าก็โถ เอาละผมจะรีเวลาไปเรื่อยๆแล้วไม่พูดแล้ว เอาละคราวนี้ผมจะพากนะครับนะซึ่งก็บอกเลยครับว่าผมไล่เตะทุกคนเลยนะครับนะไม่ว่าใครเป็นคนดีหรือคนเลวไล่หมดทุกคนนะตอนนี้ผมก็เริ่มแก่แล้วนะครับนะเข้าสู่วัยกลางคนนี่เจ้าหญิงผมก็ไล่นะครับนะ ไล่ให้หมดเลยผมจะไม่ให้เลือดผมลดเด็ดขาดนะครับนะผมจะต้องแก่ตายนะฮะดูดิไล่หมดไล่หมดนี่ไล่หมดไล่ให้หมดเลยนะฮะ เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็แก่งำเหงือกลงไปทุกทีแล้วนะครับนะโอ้โหดูดิเขาขึ้นเลยนะฮะโอเคเอาล่ะไม่ว่าใครก็ช่างฉันจะขอยอมแก่คนเดียวละกันนี่จับมันเข้าคุกไม่ว่าใครก็ช่างฉันจะระแวงทุกคน ไม่ว่าแม่บ้านที่จะเสิร์ฟกาน้ำเสิร์ฟอะไรเนี่ยต้องเสิร์ฟอะไรของเธอ ฉันก็เสิร์ฟอะไรฉันยังหลอนเธออยู่นะ ฉันจะเสิร์ฟแล้วนะเสิร์ฟอะไรของเธอฮะเฮ้ย กลับบ้านไปซะนี่เข้าคุกไปเลยนะครับนะ ผมโคตรระวังตัวเลยดูดิตอนนี้ผมใกล้จะตายแล้วนะครับนะผมใกล้จะตายแล้วผมใกล้จะตายแล้วไอ้นี่บอกดีดพินครับดีดพินอะไรของแกออกไปซะเข้าคุกไปด้วยนี่ขังลืมไปเลย10 ปี20 ปี30 ปีโอ้ เอาละนะครับนะต่อมาสวัสดีค่ะยายตุ๊ซี่ค่ะสวัสดีค่ะขอแตะหลังหน่อยนะคะแตะอะไรของแก เฮ้ยกลับบ้านไปซะนะครับนะโอ้ฉันจะอยู่ที่นี่จนครบวาระจนกว่าฉันจะตายโอ้เอาละเดินไปเดินไปโอ้โหไม่มีใครให้ระวังแล้วทุกคนเข้าคุกหมดแล้วโอ้เหลือแค่ฉันฉันจะเป็นพระราชาที่นี่คนเดียวคนเดียวเท่านั้น คนเดียวเท่านั้น โอ้ฉันอยู่ที่นี่มา30 ปีแล้วหรือไงวะเนี่ยมันช่างยาวนานจริงๆโอ้หัวใจฉันโอ้หัวใจฉันอ้า เรียบร้อยนะครับนะ หัวใจวายนะครับนะหัวใจหลุดออกมาจากตัวเลยงงเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยเกม โอ้โหตายคาหน้าประตูเลยนะครับนะยังไม่ได้ขึ้นบัลลังก์อะไรเลยนะครับ เอาละครับต่อมาผมจะลองให้บาทหลวงให้พรผมดูนะครับนะแล้วผมจะไปแบบไกลๆเลยเดินไปไกลๆยาวๆเลยนะครับนะดูซิว่ามันจะมีฉากจบอะไรหรือเปล่านะฮะ ได้พรละอมตะละ แล้วจากนั้นก็ไปเรื่อยๆนะครับนะแล้วก็ไปเรื่อยๆนี่เตะไล่ทุกคนไปเรื่อยๆเลยนะครับนะเล่นไปเรื่อยๆเฮ้ยท่านผู้ชมผมไม่เข้าใจเลยนะครับนะว่าถ้าสมมติผมปล่อยไว้เฉยๆแล้วถ้าสมมติผมเป็นอมตะเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะมันไม่เห็นจะเกิดอะไรขึ้นเลยตะกี้เจ้าหญิงของผมนะครับก็จุ๊บทีหนึ่งแล้วก็เดินจากไปนะครับนะเฮ้ยทำไมตัวผมทำไมเดินเร็วขึ้นวะเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามีฉาก ให้เราเล่นเหรอเฮ้ยมีฉากให้เราเล่นจริงๆด้วยต้องให้เฮ้าราชินีจุ๊บทีหนึ่งแล้วเราก็ต้องเป็นอมตะเหรอเฮ้ยเอ้า มาแล้วฉากจบที่แท้จริงหรือเปล่านะครับนี่โห ฉันเจ๋งไหมล่ะฮ่าฮ่าฮ่านี่แหละคือ ราชาที่เจ๋งที่สุดจบเกมนะครับอ๋อ อย่างนี้เองเหรอเมื่อเราต้องให้ป๊บเนี่ยหรือว่าบาทหลวงหรืออะไรสักอย่างเลยนะครับนะให้พรเราแล้วก็ต้องให้จูบจากราชินีอีกทีนึงนะครับนะเราถึงจะได้เป็นพระราชาอย่างแท้จริงนั่นคือจบเกมนะครับนะอ๋ออย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้ว แล้วท่านผู้ชมผมสงสัยนะครับถ้าสมมติเรากินยานี่อายุยืนเนี่ยของไอ้นี่นะครับนะจะเป็นยังไงนะครับนะแบบว่าไม่ต้องใช้บาทหลวงนะครับนะเพราะว่านี้ก็ทำให้ชีวิตเราเป็นอมตะเหมือนกันนะครับแต่คราวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นกินยาแทนแล้วก็ให้ราชินีจูบดูนะครับเราดูซิว่าจะตอนจบมันจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะฮะโอเค เอาล่ะต่อมาป๊บไม่เอานะครับนะเราจะไล่เขาออกไปนะครับนะลองดูดิผมจะลองอะไรใหม่ๆดูนะครับนะนี่ทิ้งไปเลยโอ้ฉันเป็นคนดีนะเว้ยไม่สนเว้ย เพื่อการจบเกมที่แบบใหม่นะครับนะเราจะต้อง ลองอะไรใหม่ๆดูนะครับนะเอาล่ะเจ้าหญิงมาแล้วนะครับนะจุบผมเลยผมจะไม่ทักทวงสักนิดเลยจุบผมเลยอะจ๊ะโอ้จ๊ะโอ้นี่เจ้าหญิงบอกจุบทีหนึ่งนะจ๊ะนะครับนะ <laughs> โอเค ดีนะครับแล้วยังไงต่อนี่มีฉากเดินเร็วแล้วด้วยมันจะจบแบบเดิมเปล่าวะ ท่านผู้ชมว่ามันจะจบแบบเดิมเปล่าเพราะว่าผมเป็นอมตะแบบอีกรูปแบบหนึ่งอ่ะไม่ได้มาจากบาทหลวงนะครับนะแต่มาจากคนรับใช้ที่เอาน้ำอายุยืนยาวให้กินนะครับนะดูซิจบแบบไหนเอาละปึ๊บ เอาละโอ้บาทหลวงไม่มาเว้ยเฮ้ย บาทหลวงไม่มา เอ้าตายนะครับเอ้าไอ้นั่นเป็นยาพิษนะครับนะเฮ้ยไอ้นั่นมันเอายาพิษให้ผมกิน ท่านผู้ชม สุดท้ายผมมาตายตอนที่ขึ้นบัลลังก์นะครับนะอ้าวไอ้นั่นโอ้โหตายเลยแล้วบาทหลวงไปอยู่เพราะว่าเราขังลืมบาทหลวงไปแล้วนะครับนะคนรับใช้สนิทของเราสุดท้ายเราต้องให้บาทหลวงนะครับให้พรเราอายุยืนนานนะครับแล้วก็ให้เจ้าหญิงจูบเกมถึงจะจบแบบ happy ending อย่างแท้จริงนะฮะ เอาละท่านผู้ชมต่อมาผมจะลองให้เจ้าหญิงจูบอย่างเดียวนะครับนะแบบว่าผมไม่ต้องมีอายุยืนนานแล้วนะครับนะไม่ต้องกินยาไม่ต้องให้บาทหลวงช่วยนะครับนะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะฮะเอาละ โยนใยกระเทยออกไปก่อนนะครับเข้าคุกไปก่อนนะฮะจังหวะนี้และใหญ่คนรับใช้นั่นนะครับนะมันเอายาพิษมาให้เรากินด้วยไม่ดีเอาซะเลยนะครับนะ มีแต่บาทหลวงกับเจ้าหญิงนี่แหละที่เป็นคนดีนะครับนะเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้เจ้าหญิงมาแล้ว นายคอยนายคอยโอ้สวัสดีครับนี่เอาจุ๊บแก้มผมนะครับตอนนี้ผมเป็นวัยกลางคนแล้วนะครับนะดูดิผมมีหนวดผมโอ้โหเข่ามาแล้วนะครับนะเริ่มแก่แล้วนะฮะโอเคเอาล่ะมาดูนะครับนะเฮ้ยตัวเรากำลังเริ่มเดินนะครับโอเค ตอนนี้ผมทำไปทั้ง3แบบแล้วนะครับนะแบบโป๊บที่ให้เจ้าหญิงจูบอันนั้นคือจบแบบบริบูรณ์แล้วก็กินยาพิษนะครับนะที่จะมาตายในตอนหลังแล้วก็ให้เจ้าหญิงจูบก็จบอีกแบบหนึ่งนะครับแบบ game over เอาละคราวนี้มาแบบว่าไม่ทั้งกินไม่ทั้งให้พระราชาอุ้ยเอาเขาไม่ต้อนรับเอาโยนกูเลย โอ้โหอะไรวะเนี่ยแม่งเอ้ย เอาเจ้าหญิงเอามันอยู่กับเราเจ้าหญิงบอกเธออยู่ไหนฉันก็อยู่นั่นจ้านะครับแต่ก็ game over นะ อันนี้คือไม่ได้จบแบบบริบูรณ์นะเราไม่ได้เป็นพระราชานะครับนะสุดท้ายแล้วจบแบบบริบูรณ์ก็คือต้องเป็นแบบว่าให้บาทหลวงนะครับกับราชินีนะครับนะกระทำกับเรานะครับนะถึงเราถึงจะชนะนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการเล่นเกมแอบลอบสังหารพระราชานะครับนะก็จบไปเป็นเท่านี้แหละนะครับก็ได้เห็นนะครับว่ามีตัวละครใหม่มากมายนะครับนะที่เป็นเวอร์ชั่นนี้ก็บอกเลยว่าเจ๋งมากอยู่เหมือนกันนะฮะโอเคซึ่งข้อนั่นแหละนะครับเราก็ได้เห็นนะครับว่าการจบมีถึง3รูปแบบ4รูปแบบเลยนะครับนะ นี่ไม่ว่าจะโดนโอ้โหจับโดนเข้าคุกหรือว่าไปเป็นพระราชาโดนโยนทิ้งออกจากวังหรือว่าโดนวางยาพิษอะไรอย่างนี้นะครับนะมีมากมายนะครับในเวอร์ชั่นนี้ โอเคแต่ที่แน่ๆก็คือเราจะเป็นพระราชาอย่างแน่นอนนะครับนะในที่สุดแล้ว <laughs> เป็นไงล่ะ <laughs> โอเคเอาล่ะสำหรับนี้ก็จบไปเป็นเท่านี้แหละบ๊ายบายนะครับนะลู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 เจ้าชายครั
เจ้าชาย
อะไรวะ
ขอจุ๊บหน่อยทีนึง
โอ้ชิบหายแล้วแม่งเอ้ยโอ้แม่งเอ้ย กูอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โห โอ้โหโอ้ไม่
มาอยู่กับฉันสิคะเจ้าชายเจ้าชายขา
โอ้แม่งเอ้ยใจเกเรอ้า